สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยลำเพลิน Official ครับผม โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับเสี่ยนนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณครับผมปลาสลิดมาแล้วฮะปลาดุกเหรอ
หมวดจุ๋มครับมา
หมวดจุ๋มบางพลีมาทุกที
ได้ของฝากตลอดเลย
ขอบคุณนะครับคุณปลาอร่อยอร่อย
แล้วว่ากินเลยแซ่บ
ฮะ
กินเลยครับ
ถ้ากินก็เมียเจ้า
<laughs>
ให้เมียเจ้ากินก่อนเด้อ
กินได้กินกับเมียสองคนแล้วสันเลย
เออไปไปกินที่เขาไปเลยที่เอาเขาให้
<laughs> ยังไม่ได้กินเลยเจ้ากินข้าวไปเนี่ยไปหายังกินปะ
<laughs> ยัง บอกข่อยมีแนวกินอยู่
ไปเบิ่งทางหน้าปะ บ่
เออ
หิวข้าวแล้วปะเนี่ย
อืม
ไปหาแนวกินก่อน
มาสิเอิดทางหน้าตลาดมีปนมีหยัง
กันกันนั่นล่ะก็ย่างไปกินคันมีร้านอาหารจานเดียวก็จบเลย
เออ ไปไหม มีปนมีหยังโอ้เป็นตาแซ่บข่อยยังสิไปซื้อปนตำปลาทูแหม
อืม
เจนนท์ขอบคุณหมวดจุ๋มนะครับผม คุณเดี๋ยวจะทอดกินเลย
หมวดจุ๋มบางพลี
หมวดจุ๋มบางพลี
เห็นแต่ในยูยูทูบเอ่อหมวดจุ๋มหมวดจุ๋ม
เห็นแต่ในคอมเมนต์ เออ
คอมเมนต์เนี่ยนี่แหละของแท้
นี่แหละของแท้แน่นอนครับผม
เดี๋ยวเอาปลาไปให้แม่
ซื้อ
เดี๋ยวเอาปลาไปให้แม่แม่แม่
เออ
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำใช่หน้าน้อง
ไทยน้ำมันเชียร์
ให้น้องมัน
คือกันกับเจ้าละไอ้
ฮะ
คือกันกับเจ้าละ
แมน
ต้องกินเลยนะอย่าให้เกินพรุ่งนี้นะ
ครับ เดี๋ยวจะให้แม่โดมทอดเลย เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่โดมทอดเลย
เดี๋ยวผมทอดที่ครัวนี่แหละครับใหม่
ฮะเตรียมถ่ายคลิปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนฮะเป็นยังเกาะโอ้ยอีกสักครู่ไม่ต้องบอก ครับ วันนี้หกโมงเย็น เตรียมตรวจจัดพาดบึ้มนะครับ
ก็บอกคือว่าหันไหม มึงทายอ่ะมันเห็น มึงยางว่าพี่เอาทายยังได้ก็ได้อะว่าแต่เกือบมึงทายแล้วเป็นยางมาก่อน
โอ้สวัสดีจ้าได้อะไรอ่ะ โอ้เอาเอากินกินอ้าวอ้าว
กำลังกำลังมาพื้นมีวัดดีครับ
ฮอตดีสบายดีวะ
เอา
เป็นจะได้มวนบ่ว่านี่
พูดแม่พูดแม่
เอาเอาเอากระบวนชัย
โอ้ย
ฮอต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่พอกันโดน
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนเป็นหัวหน้าวงแต่
กะถาบท่ามหลายคนแล้ว
วง วงสาม
สุสายใหญ่ก็ว่าสิมาอยู่นำเด้
<laughs> เจ้าเจ้าเบา
เอาติไปบ่
<laughs> ไปอยู่
ไปบ่
บ่
เสียงเสียงขนาดได้นี่
<laughs>
ปกติว่าสิบ่บอกไผได้นี่
เออ
จริงๆว่ามันมันมัน
โอ้โอ้
เห็นไหม
โอ้ อันที่เขาที่เขาซาเขาลือกันไปทั่วทีปทั่วแดนนี่เจ้าที่ตัวตั้งตัวตี
ยังไง ไม่ไม่จริงๆแล้วเขาจะมาอยู่วงนี้
นี่แหละนี่แหละที่จริงนั่นเอง
อืม
เออ
แต่ว่าคนเข้าใจผิดซื่อ
ๆเออเร็วๆเออ
แมนก็คือแบบว่าหลอก
ความหมาย
อืม
ล่อไหม
อืม
ดิวกันแล้วได้ที่จริง
การดิวแล้วก็นี่นี่ผู้ดีผู้ไปดิ
อืม
นี่เนี่ยผู้ดิวเนี่ย
วนี่ เนี่ย
เนี่ยผู้ดิว
นี่เนี่ยนกสองหัวนี่
นุก
ว่าสองหัวมันหน่อย
เอาจักหัว
เดี๋ยวกูถามมึงตรงๆมึงอาบน้ำไป
ว่า ข่อยทาแป้งแล้ว
อาบอาบแต่อยู่เขาหุ่นนั้นบ่น่ะ
เออจะลงมากกว่านั้น
แป้ง แป้งหาแป้งบ่ทันเอา
เจ้า
แป้งกับ
แป้งเย็นทาหน้า
หาทาข่อยเลย
แป้งเย็น
เออ
นะ
แป้งเย็น
อาบแต่อยู่เขาหุ่น
แม่นแม่นตอนป้ายังข่อยข่อยมีของน้ำอยู่ในรถอยู่
อาบน้ำปลาไดดากมานั่น
แม่นน้ำตาได้ดากคือน้ำบากดนใจของฮัก
เออ ป้าไปเข็มมาตลอดเลยมันบ่บัดนี้
ครับ โอ๊ย
เอาขอยบอกว่าพี่เข็มมาตลอดเลยมันบ่บัดนี้
ของฝากบ่บ่มีปาดพะนะข้อยก็หันนำว่าซั่น
แสดงว่า เมื่อแล้วเมื่อเงินใส่แล้ว <laughs>
<laughs>
เจะเห็นคลิปนั่นบอ
คลิปใด
แม่แม่ผู้หนึ่งมากเพิ่งอยากห้องจากไห้
เป็นหยัง
อยากพ่อบ่าวเอกตัวไปเป็นมืดวงมีบ่าวเอกรอที่สุด
แม่นเลามัก
นั่น
คอยก็เลยว่าหลานแว่นทบตะเลินอยู่ไกลอยู่บ่คอยว่าสิบอกเรา
<laughs> <laughs> ให้เลาไปเฮ็ดหยังให้เลาไปเฮ็ดหยัง
มึงเฮาก็ลืมบอกเราเนาะ
เลาถูกคายอ้อ
วัดสายตาประกอบแว่นใหม่ตัวเนาะ
ก็อาจจะ
บ่าวเอกรอที่สุดขาวที่สุด
เลาว่าบ่บ่ บ่เลาว่าหล้างามกว่าหมู่แหละโอเคอยู่อันนี้
นี่
อืม
อันนี้แห้งก็
แค่พัก
สั่นประมาณหกร้อยสายตาเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เตรียมจุ่มหมวดจุ่มบางพีนี่แหละคอมเมนต์บ่อยๆเนี่ย
เออ อ้าว นี่บ่ นี่บ่
นี่ละเออ
โอ้ เห็นตัวจริงแล้ว
หมวดจุ่มบางพีนี่แหละยอดเลยครับ
เอารถคันนั้นหาหม้องจอด
ฉันพ่อเพิ่นถือแลนมาเนาะแบบ
ปลาปลาสิเอาไปให้เขาถอดให้แม่ดมถอด
เอาเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องสำหรับ
เดี๋ยวฝากไปตายแม่มึงอย่างเดียวนี่
ข้อยสิลงของข้อย
บอบอบอที่คุยกันก่อนอีกสิ
ก็คุยก็คุยก็คุยแต่ว่าแต่ว่าข้อยลงของข้อย
ขอเวลาคุยอีกสี่นาที บอคือทอดหรือความคิดทอด
มันก็ยาวตั่วของข้อยน่ะ
เสียงกันบ้าง
ฮะ
เดี๋ยวมาทับ
เสียบี้มาอีกแล้ว อุ๊ย
แมนโอ้ดูนี่บ่ต้องถามท่าม
เดี๋ยว ลืมลืมมาติดหนี้ร้อยหนึ่งน้องๆอ้ายเอาเงินให้อั่นพ่อแหลมละร้อยหนึ่งอ้ายยืมเงินร้อยหนึ่งแหน่เนาะ
ส่วนกูว่าทายมันเงินบ่ให้กูเด้โอ้โห
เงินร้อยบ่เอาเงินพัน
มีมันมีพันเดียว
ยายข้อยยืมเงินร้อยหนึ่ง
จ่าจะยิ่งข่อย
ผมจะไปเอาเริ่ม
ข้อยสิใช้หนี้เลา
ยิ่งเจ้า
ใจจะบาด
ข่อยบ่มีคือกัน
บ่ข้อยสิไปเอาอยู่รถมาให้
บ่ข่อยบ่มีคือกันเขามีแต่แบงค์ห้าร้อย
ลาพ่อยืมเงินร้อยหนึ่งนะลูก
อีนี่แห้งแล้ว
อ้ายมายืมเงินร้อยหนึ่งแหน่
ไอ้ฟังให้ พ่อการใช่เพราะเวลาที่พี่พี่ฮอนดีติด
หยัง
ติดเงินเจ้าลอยเศร้า
ติด ค่าหยัง
ค่า
เอาส่ำนี้ล่ะ
ถ้ามันขึ้นนี่รอบ
หมูกระทะเออกับมาม่า
พี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปครับ หาเงินใช้หนี้เสี่ยบี้ก่อนมื้อหน้ายืมเงิน
ติดมือทุกคนล่ะบ่ทันเพิ่งให้
เอา
เสี่ยบี้
กูอยู่
ไอ้เล่ใจแบบ
ตรงกลางสวัสดีช่องเสี่ยบี้ด้วยครับ
บ่
พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพ้อกันคลิปต่อไป
นะ อีนี่ก็ติดเด้อ
เสียสิ
แม่นบอก
อีนี่ก็ติด
เน
เบ
ยมาบ้อกตูตะ
ย
ไว้ส่ำนี้ครับ
มู
สวัสดีครับ
ตัวของกับวันใจ
บ่เจ้าของบ่ทันจ่าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำมาท่วงเจ้าของแหม
เอ้ย
พ่อพ่อสวัสดีครับพ่อ
เอาเต้นไว้ก่อนปีหน้าฟ้าไม่เป็นนางเอกค่อยเอา
พ่อแค่ท้ายค่อยแม่ท้ายเลย
อุ้ย
บ่ได้เป็นดอกสัน
พี่หนาผมได้ใจฉันสิได้
บ่ได้เป็นดอกสันบ่ได้เป็นดอกสัน
เดี๋ยวผมไปเอาเงินรถให้
เอาขอยบ่มีอีหลีแม่นว่าข่อยบ่ให้เด้อจะเบิ่งในกระเป๋าข่อย
เจ้ามีแบงค์พันเจ้าบ่มีแบงค์ร้อย
มีแบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยอยู่นี่สองใบ
มีแบ่งพันอยู่
บ่บ่บ่เดี๋ยวไปเอาอยู่รถบ่
ให้เราพันหนึ่งก็ได้ตัว
เออ
แต่ว่าบ่ให้ยืม
แต่พันหนึ่งก็ได้ตัว เออข้อยยืมนี่ล่ะข้อยยืมให้เรานะ
โอ้ยบ่เหลือพันเดียว เติมน้ำมันไปมื้ออื่นร้อยกว่าโล
ไอ้พันหนึ่งกันเลยตัว
มันเป็นน้ำหอมเขาก็เป็นแต่มันแบ่งเป็นขวดมา
เอาไปหาแม่หาแม่โดมก่อน เดี๋ยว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 แม่โดมเอ้ยทอดให้กินหน่อย เขาบอกต้องกินวันนี้ งูสิงตาเดียว แห้ง
ทอดบอก
แม่เรื่องว่าที่หยังปลาสลิดบ่โอ้ปลาดุกปลาดุกเออปลาดุกแดดเดียว ทอดเลย ทอดแล้วแป้งกัน
มันเป็นสีเหลืองอ่ะ
ทอดพุระย่ามบาง
ผสมแล้ว
เปิดปากให้ก่อน
ๆโอ้ยโอ้ยหลอกแต่เว้นจะดิโอ้ยยัง
หอยยี่หันเด้ออันนั้น
ยัง
ข้างรถเฮา
ยัง
อันนั้น
เออเห็นเลยเห็น
เจ้าก็กินโลด
ป๊า
ลงกระต้อยแล้วยัง
ดเจ้าแม่นางท่องหูลงแป้งแล้ว
เด้อ คมเจ้าเด้
งามคืออย่างนี้นี่
งามคืออย่างนี้ งามคืออย่างสัน
งามคือพี่การดอก
ป๊าด
ปากแห้งแท้
เบิ่งเบิ่งเครื่องสำอางไหมพี่น้อง
ปากไม่รู้
ป๊าด
คือสำอางมาบริจาคมาจาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
งานศพ
ไปไปเช็ดคลิปเรียวเด้อป๊าดแล้วก็ย่องมาใส่หน้าเจ้าเดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวสิมา เบียร์สันจักร้อยสันจักร้อยสันเก้าร้อย
บอสันลอยหนึ่งมันจริงๆมันลอยกลัวอยู่แต่ว่าผืนมันลอยแม่
เออเออได้ป่ะบัดนี้
ได้
อ่า
เห็น
เห็นแล้ว
เห็นแต่
ค่อยหน่อยก็ค่อยใหญ่ได้บัดนี้
เดี๋ยวเกี่ยวยังก็ค่อย
เอามันแน่บ่เฮ็ดที่แหละ
เจ้าของบ้านหน่อย
เรื่องอะไรอยู่
เออไปบ้านหน่อย
พอจะมาเตรียม
เดี๋ยวใหญ่กระสร้างเถาะ
สู่ช่วยเคย
ใหญ่กระสร้างเถาะ
เออ
บ่ได้สแต็ก
เขาก็ไม่ได้ยันผีได้ล่ะเขาก็ไม่ได้ยัน
มันมาเกี่ยวกับย่านผีคือมันตั้งเป้าไว้เต็มที่แหมบ่ได้กิน
ผีได้ล่ะ นอนมาสั่นเมื่อคืนไม่พอนอนมาสั่นคอยตื่นมาสั่นดูกับดู
ไปเฮ็ดคลิปเดียว
คิดเดียวใส่
ไปสิป๊าดไปดมกับหันหนาวใส่นี่
พ่อมาหลายอีหลีพ่อมาคักอีหลี
พ่อให้ไปใส่อันต้นที่มันสองร้อยห้าสิบเป็นพอผืนมันลอยไปค่ะ
มันบินมันวะ
มันบินขวดสิหักแล้วเอาตัวนี้
โลกนี้สดใสเลยใช่ไหมโลกนี้สดใสเลยใช่ไหม
เนียนเนียน
ที่นี่การันตีดีดี
อะไรเราก็ใส่หาหาที่สี่ครึ่งหาที่สี่ครึ่งกับหาที่หกซ้ำเหยียบคอเลย
ทุ่งเทาน่ะ
เออ
น้องครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ